ตอนสอน โอ้ยงอนเหรองอนอะเด็กงอน
ค่ะ แล้วก็เทตรงกลาง
ทำไมสีเรืองแสงหายไปหมดเลย
สีเรืองแสงมีตรงนู้นอีกนิดนึง
ยังค่ะเอาสายสีไหนยกมาใกล้ๆนั่นแหละค่ะ นั่นแหละลูกถูกต้องแล้ว สีเข้มสลับด้วยสีอ่อนและสีตรงข้าม ตรงยุ้งเก่งมากเลยอ่ะ
โอ
เป็นนักป้ราชญ์มากตามชื่อเลยเนี่ย
เป็นนักปราชญ์
เก่งมาก
เป็นนักปราชญ์ผู้กตัญญูตรงแปลว่ากตัญญู
ๆ ตรงไปว่าอยู่
และคำหลังก็เป็นอีกคำหนึ่ง
อ๋อ
ดุ้งแปลว่านักปราชญ์
อ๋อ นักปราชญ์ผู้กตัญญูโอ
อ่าอัน้นั้นตรงก็แปลว่ากตัญญูเทียนก็แปลว่าท้องฟ้าสวรรค์อ่า
อ๋อ กตัญญูจากสวรรค์
อ่า
ถ้าถ้าแปลอย่างคนไม่ไม่
อ่าอ่าแบบง่ายๆจริงๆภาษาจีนมันก็แปลอย่างนั้นอยู่แล้ว
ง่ายๆเหรอ
โอ้ตรงแปลว่าทางนี้เทียนแปลว่าทางนี้ก็แปลอย่างนั้นเลย
ใช่เวลาเราอ่านภาษาจีนแล้วเราใช้ไอ้นั่นอะ
อ่า
ไอ้ translate แปลมันแปลเป็นอะไรก็ไม่รู้ อย่างสมมุติว่ากระเป๋า bag อะไรนะ
อ่า
แล้วอ่านแล้วหัวเราะมันอะไรวะเนี่ย
เก่งมากหมุนติ้ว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 เลย
เออ
อ่ะ
เก่งมาก
เอาใส่เอา
เราระวังตกด้วยนะลูก
อุ้ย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 โดนแล้ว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 
ระวังตกด้วย
อันนี้ต้องหยิบมาใกล้ก่อนลืมขั้นตอนนี้หยิบมาใกล้เออเอาเอามาใกล้มาใกล้เออโอ้เสียไม่มีสีฟ้าเลยวันนี้เทียนลืมสีฟ้า
สีฟ้าอยู่ด้านใต้
อ๋อโอ้โหเก่งมากหมุนติ้ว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 เลยอ๋อฮะสนุกจังเลยอ่ะเอาสีไหนบอกแม่แม่หยิบสีฟ้าอ่ะแม่หยิบมาข้างนี้จะได้ติ้วติ้วต่ออืมอือหื อืมทำไมทำได้อะแม่นึกว่ามันจะมารวมกันนะเนี่ย อะอีกอันหนึ่งสุดท้ายเป็นทราย เป็นทรายค่ะลูกอะบุ้งทำเป็นทะเลทรายจริง ๆ สุดท้ายอะ
อันนี้เป็นสีทราย
นี่เอา สีทรายจริง ๆ อะ เก่งมากเลย
มันจะเข้าปาก
แล้วเดี๋ยวบุ้งต้องต้องใส่หอยอีกนะก็ใส่อีก พอแล้วพอแล้วเยอะเยอะหูหอยแน่นเดี๋ยวมันหายใจกันอยู่กันไม่ไหวลูก เอาหอยนี้หอยนี้เอาหอยแครงหอยแครงอะพอแล้วทีนี้เป็นต้นไม้อะต้นไม้อะเสียบลงไปค่ะ เสียบแล้วก็นี่คุณครูให้ อันนี้เสียบลงไปอุ้ยเก่งจริง ๆ เลยอะย่าแพรกย่าหอยหน่อยอ่าอุ้ยเก่งศิลปะอาร์ต
ไม่ใช่ศิลปะอาร์ต
อือหืออะ
ศิลปะโอ๊ต
โอ๊ต
ตะวันอันไหน
อันนี้ดีกว่า อันนี้แหลม อันนี้ไม่แหลม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่มีใบแล้วลูกแม่หาก่อน ร้อนเหรอคะ อันนี้ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ สวยมากตบมือคุณครูค่ะดู อ่า เอาไปให้คุณครูใส่น้ำทะเลก่อน คุณครูใส่น้ำทะเล
ค่ะ ค่ะสักครู่ค่ะอะมามาลูกอ่า
อืม
เดี๋ยวต้องครึ่งชั่วโมงมารับของค่ะเอาของแคนดี้ก่อนลูกทำไมคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ครับพ่อทำบุญก่อน
ยกตู้
เดี๋ยวเผื่อคุณครูไม่อยู่
ค่ะ
เลย
ค่ะ
ยังไงคะ
โอเคครึ่งชั่วโมงมารับของได้ตรงบง
อ่า ของตรงบุ้ง ครูขา
นี่ค่ะคุณแม่ขอที่ได้เลยค่ะ
มูกแตก